ชื่ออะไรนะพี่ ชื่อชื่ออะไรนะครับ พยับหมอกนี่เหรอพี่อ๋อยี่สิบบาทเหรอกระถางละยี่สิบบาทเขาจับหน่อยนะ กระถางใหญ่อยู่นะพี่ พยับหมอกอันนี้มันออกดอกตลอดปะ อืมสีสดเลยเนาะสีโคตรสดเลยอ่ะ ยี่สิบบาท สี่ร้อยบาท โอ้ระดับอกเลยเนี่ย ต้นใหญ่นี่สี่ร้อยใช่ไหมพี่ร้อยเดียว อันนี้พี่ทาอะไรเอ่ยทาน้ำมันหรือทาอะไรพี่ อ๋อออยน้ำน้ำมันทาผิวธรรมดานี่เหรอพี่ โอ้ก็ไม่เล็กนะเนี่ย เออประมาณสักศอกเลยพี่เนี่ยออกหญ้าป่ะพี่ เป็นหญ้านอกเลยพี่ ขายขายยังไงครับเนี่ย ตัวอ่ะตัวตัว เล็กใหญ่เท่ากัน เลือกเอาเลยใช่ไหมพี่ ยี่สิบบาท ขอจับสักอันนะพี่ อ๋ออย่าลืมฉันนะพี่ใช่ไหมอันนี้คือดอกอย่างนี้เองนี่เหรอ Forget me not ขอจับหน่อยนะ มีลายสีกระถางยังไงพี่ กี่บาทพี่เนี่ย กระถางยี่สิบเท่ากันหมดเลยเนาะ รากนี่ทะลุกระถางแล้ว <laughs> รากทะลุกระถางแล้วทุกสีเลยเนาะพี่ เบอร์ติดต่อหน่อยครับ ศูนย์แปด ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หกสามห้า
หกสามห้า
หกห้าห้าสาม
หกห้าห้าสามเป็นคุณพี่อะไรครับ พี่อะไรนะพี่
ทองอยู่
อ๋อพี่ทองอยู่ก็ประจำอยู่ตรงนี้เนาะ ประมาณโครงการอะไรสักโครงการยี่สิบแปด ล็อกประมาณศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์กว่าอะไรเงี้ยเนาะ โทรมาสอบถามกันก่อนได้ ครับขอบคุณครับพี่